สวัสดีครับ ผมเผ่าจากร้าน CoonCoon Best of the Month ประจำเดือนธันวาคม ได้แก่เกม Bloodborne The Card Game สุดยอดเกม best ของผมเลย ตลอดทั้งปีนี้เลย เป็นเกมแรก ๆ ที่ผมซื้อมาเลยครับ เล่นกันไป สามสิบสี่สิบ กระดานได้แล้ว สุดมาก แต่ไม่ใช่ครับวันนี้ นั่นก็คือเกม Bloodborne The Board Game ครับ เป็นเกมลูกรักใหม่ของผมเลย โอ้โห นี่เป็นติ่ง Bloodborne มาก Bloodborne เนี่ยเป็นเกมที่ เอ่อ Exclusive จาก PlayStation โฟร์ ครับ ซึ่ง Bloodborne เนี่ยเราจะได้รับบทเป็น Hunter เกม Co-op เล่นกันได้ หนึ่งถึงสี่ คน มีเนื้อเรื่องคล้ายๆแบบ Gloomhaven ไอความสนุกของเกมนี้คือเราจะเข้าไปกันในเมือง แล้วก็เปิดแผ่นทายหาความลับกัน มันจะมีเนื้อเรื่องเปิดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีสัตว์ประหลาดออกมาสู้ การต่อสู้ของเกมเนี้ยถือว่าสนุกใช้ได้เลย ก็คือว่าเราจะเล่นการ์ดสัตว์ประหลาดก็จะเปิดโจมตีเหมือนกัน แล้วเรามาดูความเร็วว่าใครเร็วกว่ากัน สมมติว่าสัตว์ประหลาดมันเร็วกว่าเรา มันอาจจะมีตีชะงักไปเรา เราก็ต้องใช้การ์ด dodge เพื่อหลบไปเปลี่ยนความเร็วอะไรเงี้ยเพื่อเราจะตีสวนกลับมันได้ หรือถ้ามันตี basic มาเราก็ยิงปืนสวนกลับแล้วสัตว์ประหลาดมันจะชะงักเท่มาก อันนี้ก็คือการต่อสู้นะที่ผมชอบ ส่วนเรื่องต่อๆไปก็น่าจะเป็นแบบธีมเกมที่แน่นตามสไตล์เกม Bloodborne อยู่แล้วอ่าฉากบรรยากาศที่แบบ dark คาวเลือดอะไรเงี้ย แล้วก็การที่แบบเราต้องบริหารการ์ดดีๆ จัดเก็บบัตร Echo เพื่อไปซื้อ skill กันใน Hunter Dream นี่ก็คือความสนุกที่แบบเราฝึกกันบริหารมาตั้งแต่พาการ์ดเกมกันอยู่แล้วเนาะนี่ก็เป็นเกม best ของผมเลยครับ ของเดือนนี้เลยส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ Bloodborne The Board Game ขอบคุณครับ